ดีครับ น้องบดี มาปลายของวันที่ห้า ก็ อยู่หน้าฟาร์มพานทองครับพี่น้อง มาดูพานทองแล้วก็จะมีมินิมาร์ทครับพี่น้องมีมินิมาร์ท นะครับมินิมาร์ทมีอาหารมีเครื่องดื่มครบเซต ข้างในอีกครับประมาณจัก ห้าร้อยเมตรให้พ่อเนาะเสาไฟสูงกว่าจะไปเบิ่งแปลง สวนยางครับสิบไร่ ตัวนี้ห่างจากอำเภอกันทรารมสิบห้าโลพี่น้อง สิบห้ากิโลเดี๋ยวให้เบิ่งข้างในครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนยางสิบเอ็ดไร่ครับจะว่าจะจะขายครับหลายแปลงอยู่พี่น้อง ไร่ละแสนเอ็ด ตัวนี้ทางไปไปกันทรารมพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็ ไปกันทรลักษ์เบญจลักษ์ เห็นไหมพี่น้องโรงน้ำแข็งขนาด เสาโทรศัพท์แคท เดี๋ยวใส่เบื้องทางเข่าสวนยางนะครับสิบเอ็ดไร่
นี่ท้ายหมองนี้
นี่พี่น้องนี่โรงงานน้ำแข็ง
เออ
กิจวารี
นี่ท้ายหมองนี้ลงไปเลย
นี่เลื่อยเลื่อยสภาพมาหน่อยหนึงก็เป็นนี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึง กิจวารีได้พี่น้อง ตัวนี้กิจวารี โรงงานน้ำแข็งครับยังเยื้องกันตรงข้ามครับ นี่ก็เลื่อยเขาบงโค้งไปหน่อยนึงจะเป็นสะพานนะครับสะพานหวยขยุ่ง มีทางเขาพี่น้อง ทางเขาสวนยาง ทางเขาสวนยางครับ แบบ นี่เป็นอีกเส้นหนึ่งนะพี่น้อง อีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง
ทางว่างเขาเนี่ย
ทางทางเขาพี่น้องที่เพิ่นซื้อไว้ ซื้อไว้ต่างหากนะพี่น้องเขาสวนยาง
เออนี่เพิ่นซื้อเป็นซื้อเพิ่นเลยล่ะนี่
ตรงตรงทางเขา
มันบ่ทันได้โฉนด
อืมอืม นี่นะครับ แต่ว่า มาเส้นอีกฝั่งหนึ่งมาไกลนะเจ้าหน่อยครับตัวนี้เป็นทางสาธารณะ แล้วก็ทางแบ่งไปเรียบร้อยครับนี่ครับเขาออกสะดวก เขาออกสะดวกประมาณหกเมตร นะครับทางลูกล่าง ฝั่งนี้ก็เป็นห้วยไร่ครับ ห้วยไร่ห้วยไร่ ปากเขื่อนห้วยไร่ห้วยไร่ เป็นป้ายยางพี่น้อง
เดี๋ยวนี้โน่นโน่นได้สมัยตะกี้
อืม
เขาจะขุด
ต้นฟาร์มยังกับขวัญ
ของเสียสารเห็นหัวเสียสารมันบก
เสียสันบกว่าเพิ่นเห็นยัง
เออเลี้ยงงัวคือกันงัวคุ้นเพิ่น
อ๋อข้างหน้าเลี้ยงงัวพี่น้องเนี่ยเสียสันบก
เออ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ
ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะเป็นทางเขาให้พี่น้อง
เออนี่ของนี่ของเสียสารตัวนี้ของมันบก
เสียสัน แม่เพิ่นปลูกมันไว้เฮ็ดอาหารงัวบ่น้อยน่าสิ
บ่มันมันเหมือนโป่งนี่มัน
อ๋อ
มันบ่อีแต่มันบ่เซา
อ๋อ มันแต่ มันได้ฟาร์มงัวพี่น้องเสียสาร เบิ่งกันหน่อยนึง ฟาร์มวัวฟาร์มวัว อ๋อคนปลูกหญ้าเลี้ยงวัวในพี่น้องที่ว่างนี้ นี่ครับติดกัน ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว เอาเดี๋ยวขอไปข้างในให้เบิ่งอีกครับ ไปย่างขนาดได้พี่น้องเห็นบอลหกๆกันละ โอเค นี่นะครับ ลอกมายางแล้ว โอ้ยเนาะ มาตัดถึงว่าเลยเลยนี่
คืนนี้บ่
ยางเลยขี่น้ำกาก็ได้
นะคืนนี้บ่
ขี่ไปก็ได้ เออว่าขึ้นเออว่าสิยางมาเจ้าขี่ไปเลยเอาไป
ลองเบิ่ง
โอ้แจไปจะโต๊ะ แจไป
เราเอาเอาหินมาปู อ้าหญ้า
แจ
เออใช่ นี่หญ้าก็แก่ เราค้าง เดี๋ยวไม่ต่อเด้อ
แสดงว่าเขาเขานี่ดอกเขาเอารถไถคือขึ้นมาเป็นว่านี่
เออเขาเจ้าปั่นเป็นทางไว้
แสดงว่า ซื้อเราซื้อทางใดแสดงว่ามันบ่แพงปานใดครับ แต่ยีบ่แพงกันบ่
บ่บ่ ถือว่าไกลก่อนนี่ละทางก็ได้ ฟังนี่เป็นของมันบด
ขายกัน ส่วนก็สวยเลย
มีงามขึ้นอย่างพวกเสียเสียสารเสือบนเลยได้นี่ นี่ของเรามันจะมาสุดนี่
ตอนนี้เนาะ
เออ
นี่ต้นนี้กับแม่นบ่นี่
ตัวนี้ละของเรา
ที่มันเกินมากว่านี่
เออได้กินมันเป็นปลา โอ้ย มันตัวก็แบบงาม
เขามาฉีดยาตัว
บ่ นี่ของเราสุด ต่อไปนี่ก็ หยาม
แปลงนี้ที่แปลงนี้ด้วยนี่ เพิ่นปลูกบักถั่วไว้ฝั่งหนึ่ง
อืม
เหลืออยู่ประมาณไร
อะไรพวก
เออไรกว่าๆนี่เนาะที่บ่ได้ปลูกยาง
เออ
ครับ ทางกอคอโซนข้างหลังนี่ทางเขา นี่ทางเขาซื้อไว้เรียบร้อย ที่ทางเขามีสวนยางสิบกว่าปี มีสิบเอ็ดไร่ ในมีขึ้นขึ้นโฉนดไปแล้วสิบไร่เนาะ
แม่นมันมีอยู่แล้ว
โฉนดเก่ามีสี่ไร่แต่ว่ากำลังตอนนี้กำลังแยก
ยังแยกอีกหกไร่พุ่นแหล้ว
รวมกัน ครับแยกอีกหกไร่ อีกไร่หนึ่ง มันตกมาจากไหน
รวมๆแล้วเขาว่าสิบกว่าๆสิบอ่อนๆไหนบ่เป็นสิบเอ็ดเด้
เออสิบอ่อนๆกับสิบเอ็ดไร่โอเคประมาณนี้เนาะ
เออสิบสิบเกือบสิบเอ็ดจังซี่นะ
อืม
มันต้องมันต้องให้ค่อยแบบมันยางมันว่าสิบกว่า
อืม
สิบอาจจะสิบสามงานหรือสิบสองงานกว่าๆ
มา มาจับพิกัดอีกทีหนึ่งพี่น้อง
คนเดียวลงของเขาใส่นอบ่นอ
อืมไปได้บ่ทั้งนั้น
ได้ยางไปเลยนะป้ายางฟังนั่นก็คงมีแต่
บ่สิเขาได้บ่ซั่นดอก
ได้ยางไปเลย เพราะว่าคนรถข่อยสิไปทางไหนข่อยสิเขาป้ายางมันหน่อยหรือเปล่า
ว่าหันรถไปบ่ได้กะกลับทางเก่า
จะขึ้นไปเลย
เอาให้เบิ่งในส่วนนี้นะพี่น้อง
ครับคือราชบูไปได้นี่
สิบูอยู่บ่
เออ
ยางเขาสิบ่มุนบ่
บ่
มันหลวมมันหลวม
มันรวมบ่
จมบ่ อย่ามันมึนโอ้อย่ามันจม คือเขากลาง
แล้วก็สิจูเอาบ่ได้ขี่หรอก
จุงมาให้ก็ได้
เออนี่ล่ะไปเขา
เดี๋ยวให้เบิ่งต้นยางอีกหน่อยนึงพี่น้องสันโอเค สวนยางประมาณสิบไร่ด้วยพี่น้องบางการร่วมกันประมาณสวนยางอีกเกือบเกือบสิบเอ็ดไร่ น้ำยาเตรียมได้พี่น้องเห็นมั้ย น้ำยางเห็นไหมครับน้ำยาง เห็นต้น นี่เติมด้วยพี่น้อง น้ำยางพร้อมกรีดเห็นไหม ครับ ได้เสียเบิ้งได้หลายโป๊ะเสียว่าเลือกโป๊ะทาย นี่ ยางออกดีครับเต็ม
มีเจ้าก็เอาไว้ก่อน
เต็มพี่น้อง ยางออกดีพิษราคาบดี เต็มครับ อืมเอา สนใจก็ติดต่อมาครับ ทั้งเบิดสีขายอยู่ มาหลายดอก ขายล้านสอง มาคุยกันได้ครับ สิบเอ็ดเกือบสิบเอ็ดไร่สิบสองเกือบสิบเอ็ดไร่สิบไร่กว่า แต่ว่าสวนยางประมาณสิบไร่ อีกที่เหลือบริปลูกครับนะปลูกถั่ว ครับเฮ็ด ฟาร์มงัว ใกล้ๆกับมันก็มีฟาร์มงัวครับฟาร์มงัวขุนงัวยังได้สบายเลยงัวควายเดี๋ยวเบิดครับ พี่น้องสนใจนะมีใหม่พร้อม ติดต่อมาครับเดี๋ยวรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเอาของโกอูถือว่า ดีงาม